สวัสดีเลสเตอร์นะครับ ก่อนจะจริงๆจะบอกว่าพรุ่งนี้ก็คือตอนนี้ แต่มันคือพรุ่งนี้ที่ <laughs> เลสเตอร์เราจะเปิดบ้านต้อนรับพวกพี่ๆปืนใหญ่อาร์เซนอล อาร์เซนอล นะครับ ก็ มันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลากหลายหลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นที่คุณรุตเขาให้สัมภาษณ์แล้วก็ผู้สื่อข่าวเขาสัมภาษณ์ก็เห็นเขาบอกว่าจะมีการ ประท้วงเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะประท้วงอะไร น่าจะเป็นประท้วงเรื่องแบบ คือเราแพ้เยอะอะไรเงี้ย แล้วแบบ ไม่ คิดว่านะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณว่าแบบทำไมการบริหารไม่ดีเจ้าของไม่ลงมาดูแลหรืออะไรทำนองเนี้ยคือ คือเราผิดหวังชอกช้ำมาหลายนัดนะครับ มันก็ มันก็เป็นไปได้นะครับ ก็ แต่รุดแต่โค้ชรุดเขาก็บอกนะเออมันก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีที่คนจะออกมาแสดง เอ่อความเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบ ถือว่าเป็นเรื่องปกติอะนะครับ แต่ว่าแสดงออกในในทางที่ที่ที่ไม่เกินขอบเขตแล้วกันนะครับ อ่านะครับ คราวนี้วันนี้ที่ผมมาพูดเนี่ยก็คือที่ข่าวใน ในสโมสรเนี่ย คุณต๊อบอัยวัฒน์เนี่ย เอ่อ คุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาเนี่ยเขาก็เลยออก โพสต์จดหมายหรือเป็นโพสต์เนี่ย บนหน้าเว็บออกมานะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ก็แปลอีกทีนะ <laughs> คืออังกฤษเป็นไทยแต่เป็นคนไทยที่พูดนะครับ มันก็อาจจะต้องแปลซับซ้อน <laughs> นิดหนึ่ง นะครับ จดหมายเนี่ยก็บอกว่าเออสวัสดีตอนบ่ายนะครับ ทุกท่านนะครับ พวกเราเนี่ย ยินดีต้อนรับกลับสู่สนาม King Power Stadium นะครับ แล้วก็ต้อนรับการมาเยือนของ Arsenal นะครับ ในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกวันนี้ จริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันจะนำความทรงจำแมตช์คลาสสิกต่างๆเนี่ย ตั้งแต่ถนนฟิลเบิร์ตสตรีทนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ได้ได้แบบบรรยากาศเก่าๆกลับมานะครับ ในการต้อนรับอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้เราจะพบกับทีมที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่สองของพรีเมียร์ลีกนะครับ มันเป็นการแสดงความท้าทาย ที่อยู่ข้างหน้าพวกเรานะครับ เป็นโอกาสที่เราเนี่ยต้องแสดงผลงานให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมานะครับ เนาะก็ ขอต้อนรับแขกที่มาเยือนอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ คุณต๊อปในจดหมายเนี่ยก็บอกว่าในสี่สัปดาห์นะตั้งแต่เราเล่นในบ้านเนี่ยล่าสุดเนี่ย เกมในบ้านและนอกบ้านเนี่ย เราเนี่ยได้ ชนะสเปอร์นะครับเป็นมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ผิดหวังมากที่เราแพ้ everton นะครับในการออกไปเยือนนะ เอ่อแล้วก็ผลของ FA CUP ที่เจอแมนยูเนี่ย มันก็ เป็นอะไรที่เราควรจะ มีอะไรที่ได้มากกว่านี้ก็คือเสมอหรือมีแต้มนะครับ <laughs> ก็แต่เราไม่ได้อะไรเลยแพ้กลับมานะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ ที่ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหลากหลายอารมณ์นะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยในฤดูกาลนี้มันยังคงคงอยู่นะครับก็คือเรายังยังยังมีเป้าหมายเป้าหมายอยู่นะครับมันยังมีความพลิกพลิกผันที่จะเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับแล้วก็ พวกเราเนี่ยจะ สู้อีกสิบสี่เกมนัดถัดไปที่เหลือนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยจะอยู่ ในพรีเมียร์ลีกนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับที่ เอ่อเดินทางมาสนับสนุนทีมนะครับในช่วง ผ่านมานะครับ นะก็เป็นการขอบคุณนะครับแล้วก็บอกว่าเป้าหมายเรายังมีอยู่นะ ในเดือนมกราเนี่ยมันเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับเราในในตลาดการซื้อขายนะนักเตะนะซึ่งความสามารถของเราในการเสริมความแข็งแกร่งเนี่ยได้ถูก เอ่อถูกจำกัดด้วย กฎ พี เอส อาร์ นะครับ เรารู้สึกยินดีมาก ที่เราเนี่ยสามารถเซ็นโวโยโคลิบารีมาได้นะครับ เอ่อเราเนี่ยได้ทำการสำรวจ ผู้เล่น หลายอย่างนะครับเพิ่มให้กับทีมของรุดนะครับในระหว่างเดือนนั้นแต่ว่าเรามีข้อจำกัดกับกฎ พี เอส อาร์ นะครับที่ ไม่อนุญาตให้เราเพิ่ม เติมหรือว่าซื้อมานะครับ ที่เราจะ มาเสริมทัพได้ตรงนี้นะครับเรายังคงมีความที่จะแบบ มุ่งมั่นนะครับที่จะลงทุนในทีมนะครับแล้วก็มันก็คงยังดำเนินต่อไปณปัจจุบันและอนาคตนะครับ แต่ว่าความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นของเราเนี่ยมันก็อยู่ในขีดของกฎระเบียบที่เขาวางไว้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะ เรายังคงมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในกลุ่มผู้เล่นนะครับที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็คุณภาพของผู้จัดการทีมของนรุตนะแล้วก็ทีมงานรอบๆตัวพวกเขาเนี่ยสำหรับความท้าทายที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ในสัปดาห์ต่อๆไปที่จะมาถึงนะครับพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะสู้เพื่อมันอย่างแน่นอน เรารู้ว่าบางท่านเนี่ยบางคนเนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับ เราเนี่ยเคารพในมุมมองที่คุณได้ปลดปล่อยออกมาได้แบ่งปันมานะแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราต้องปรับปรุงร่วมกันในฐานะสโมสรของพวกเราเนี่ยอันเดียวกันเนี่ย คือเราเนี่ยรู้ว่าการปรับปรุงเหล่านั้นเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับเพื่อให้เราเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายนะครับ แต่มันก็ยังอยู่ในกฎนะ คุณต๊อบก็บอกว่าผมขอให้ คุณที่สนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนทีมอย่างเต็มที่ในระหว่างเกมนะครับ การชนะเกมและและคะแนนที่เราต้องการเนี่ย ที่จะอยู่รอดในพรีเมียร์เนี่ย มันก็เกิดขึ้นด้วยการสนับสนุนของทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ บท message ที่คุณต๊อป โพสต์มาปล่อยออกมานะครับใน ในวันนี้แหละเนี่ยเพิ่งไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เอ่อ พี เอส อาร์ เนี่ยจริงๆมันก็ผมก็ไม่ได้มาจบมาทางนี้นะครับเท่าที่รู้ก็คือมันมันมันก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเงินนะครับ พี เอส อาร์ เนี่ยมันก็มาจาก เอ่อ Profit and Sustainability Regulation นะครับก็คือกฎระเบียบด้านกำไรหรือว่า เอ่อกฎระเบียบการเงินนะครับแล้วก็ความยั่งยืน ของพรีเมียร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เขาที่เขากำหนดไว้นะครับในการควบคุมการเงิน ของสโมสรเนี่ย คือ คือให้สโมสรเนี่ยมีการใช้จ่ายที่สมดุลในรูปแบบยั่งยืน ในระยะยาวนะครับเนาะแล้วก็ป้องกันการจ่ายเงินที่เกินตัว เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อทุกอย่าง นะครับมันคือคือไม่ใช่ว่าจะมีเงินก็ซื้อได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเอารัดเอาเปรียบของทีมอื่นๆด้วยนะครับ คือนี้มันก็เป็นกฎระเบียบเขาอันนี้คร่าวๆนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย message เนี้ยที่คุณต๊อปต้องการจะบอกคือเขาพยายามสนับสนุนเขาทำงานอยู่ทุกคนทำงานอยู่นะครับแต่ว่ามันมีกฎระเบียบที่ เอ่อเราไม่สามารถที่จะทำให้มัน ไปถึงตรงนั้นได้นั่นเองนะครับเนาะก็เข้าใจกันตามตามนี้นะครับ เอ่อ สำหรับความอันนี้ในส่วนตัวแล้วนะผมคิดว่าจริงๆถ้า message เนี้ยมันออกมาตั้งแต่สัก ก่อนหน้านี้เร็วกว่านี้ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะมันจะช่วยสนับสนุนและให้ทุกคนแบบ เข้าใจตรงกันนะไม่คิดเลยเถิดนึกออกใช่ไหมแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบทุกคนมันคิดเลยเถิดแบบเฮ้ยไม่ซื้อไม่มีอะไรสักอย่างไม่ทำเลยไม่อะไรมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เขาจะประท้วงกันหรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไปดูภาพให้แต่ผมคิดว่าไม่น่าหรอกเพราะว่า คือ มันเข้าใจกันได้อะของอย่างเงี้ยเพราะเนาะเพราะว่ามันมันมีกฎระเบียบที่มัน มันวางไว้อยู่นะครับ เอ่อซึ่ง เนาะผมผมก็ไม่ได้แบบ ไม่อยากจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ไม่ได้รู้จริงเพราะว่ามันมีหลายมิติอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เขาก็ไม่อยากตกชั้นหรอกนะครับเพราะว่า ตกชั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เงินนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องดีนะคือได้อยู่มันยังมีมีมี มีเงินมา support มีอะไรมีกำลังใจทุกอย่างคือบวกหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าข้างในเขาก็รู้อยู่ว่า ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตกชั้น แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันทำไม่ได้ด้วยกฎระเบียบนะครับเนาะเพราะนั้นสิ่งที่ ที่เราจะทำได้คือ บ่นและเป็นกำลังใจ เท่านั้น <laughs> ไอ้บ่นเนี่ยมันต้องบ่นเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเออมันก็นะมันสามารถที่จะ เนาะ จะแก้ไขได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เรียกว่าดูก็มันก็ต้องบ่นแหละเพื่อระบายออกมานะครับ บ่นในสนาม คนในสนามแม่งหนักกว่านี้อีกนะครับเนาะก็ ผมคิดว่านะอาร์เซนอลนะเขาก็เจ็บเยอะนะ คือ และโปรแกรมเขาก็เยอะนะตอนนี้เราโฟกัสแต่พรีเมียร์แล้ว โค้ชรุดมึงทำการบ้านหนักๆมึงรู้ปัญหามึงเอาวิดีโอมาดูจุดด้อยจุดอะไรเนี่ยจุดที่เราจะชนะเขาเนี่ยมันมีเยอะ นะครับเนาะ ก็ หวังว่าไอ้ปัญหาเดิมมันจะไม่เกิดนะคือ โอกาสฉกฉวยโอกาสที่จะเข้าไปยิงเรามีเยอะแต่ไม่ทำให้มันเกิดนะครับเราก็จะแปะคืนไปคืนกันมาบิ้วกันไป รอจังหวะแม่งอดแดกนะครับอืมไม่เป็นไร พรุ่งนี้เออมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งทั้งบวกแล้วก็ ค่อนข้างไปทาง ลบนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับเราเป็นพื้นที่ เปิด <laughs> open คือถ้าไม่เกินเลย limit เนี่ยไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่ผมว่าเออบอกได้เพราะว่าทุกคนก็ก็จะบอกว่าเออเราอาจจะแพ้โดนยิงสามแต้มอะไรเงี้ยเนาะมันเป็น เรื่องที่เข้าใจกันได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เสียหายนะครับคือเม้นมา ระบายออกมาคิดว่าอะไร <laughs> แซวกันมานะครับเป็นเรื่องที่ที่เป็น ก็เราใช้พื้นที่อันเนี้ย ในการ บอกข่าวแล้วก็แชร์ความรู้สึก แชร์ประสบการณ์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครมีอะไรก็เหลามา <laughs> หรือจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะไปลองหาแล้วก็มานั่งพูดคุยนะครับก็ฝากไว้นะครับผมทำ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสำหรับนักกีฬาแล้วก็เดี๋ยวทีนี้จะอัพในเรื่องของ nutrition อาหารที่นักกีฬาควรจะต้องทานก่อนก่อนและหลังเกมแล้วกันนะครับเก็บไว้เป็นอ่านเป็นความรู้เล็กน้อยอ่านเพลินๆนะครับ รวมไปถึงผมก็จะทำในเรื่องของเนี่ย เวลาโค้ชคนนู้นคนนี้คนนั้นสัมภาษณ์หรือว่าแบบออกมา press conference นะก็เอามาแบบแปลให้ฟังแล้วกันจะได้แบบ ฟังง่ายๆอ่ะนะครับแปลแบบ สรุปนิดนึงเติมไข่นิดๆนะครับก็ เอ่อ คือคือพอเราทำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเขามีมุมมองแบบไหนนะครับอย่างเมื่อวานผมทำของ เอ่อสล็อตของลิเวอร์พูลไปเนี่ยเออผมก็รู้ว่าอ๋อโค้ชเขามีมุมมองแบบนี้โค้ชรุดมีมุมมุมมองแบบนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอเก็บ Database เยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้อ๋อโค้ชคนนี้มีมุมมองแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ฟังเพลินๆแล้วกันนะครับลองคลิกลิงก์ไปฟังเพลินๆคือ รู้เขารู้เราเนาะก็ ลบร้อยครั้งชนะ เก้าสิบเก้าครั้งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอาว่าเปิดใจนะครับฟุตบอลเป็นเรื่องที่แบบว่าเรา ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับส่วนใครจะรักจะเชียร์ทีมไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะแต่ว่าเวลาเวลาดูฟุตบอลเนี่ยอย่างที่บอกคือ เนาะทำให้มัน รีแลกซ์อย่าไปซีเรียสมากนะครับซีเรียสได้แต่อย่ามาก <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นพระคุณอย่างมากนะครับ อ่ะ โนบิตะสไตล์ก่อนจากกันเนี่ยยังโห นะ อิสตันบูลผมแม่งอิสตันบูลผมแม่งล่อผมถ้าเป็นแม่งเกลียดเลยเนี่ยทรงเนี้ยแต่ก็ชอบนะดูไปดูมามันก็แบบ มันก็เดินดีนะมันก็สบายหัวด้วยนะโอเค เจอกันครับ โอเคนะครับก่อนจะจากไป เลื่อนเมาส์ไปดู มีอีกหนึ่งบทความของแฮร์รี่วิงค์นะครับที่เขามาให้สัมภาษณ์เนาะ ก็ไหนๆก็ไหนๆละเอามาพูดสักนิดนึงนะครับ ก็พี่วิงผมเนี่ย ถ้า ถ้าแกมีจินตนาการหรือกล้าเล่นกว่านี้นะมันก็จะไปอีกระดับมันจะยกระดับทีมไงตอนนี้มันกลายเป็น เหมือนกักกักอ่ะมันไม่ออกอ่ะคือบอลรับบอลแต่บอลไม่ไปในทางบวก มันมันก็ไม่เกิดไงเนาะ คือเขาอาจจะเขาก็ตั้งใจเล่นแหละแต่ว่าผมไม่รู้มันกักหรือด้วยระบบหรือด้วยอะไรมันทำให้ มันทำให้บอลเรามันมันไม่มีจินตนาการไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่แบบไป อีก step หนึ่งอ่ะกลางมันสำคัญไงนะครับเนาะอ่ะ แฮร์วิงเนี่ยเขาก็บอกว่าเล่าให้ฟังนะผมก็เล่าให้ฟังที่เขาพูดแล้วกันนะครับว่า ทีมเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะยกระดับการเล่นเพื่อความอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย นะครับแล้วก็เราเนี่ยพร้อมที่จะเปิดบ้านการต้อนรับ ต้อนรับอาร์เซนอลนะครับที่ King Power ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย วิงเนี่ยเขาได้ประเมินสภาพจิตใจของทีมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วเขาก็กล่าวว่าทุกคนรู้ดีว่าต้องทำอะไร ในการต่อสู้เพื่อจะหนีการตกชั้นนะครับ เอ่อเขาบอกว่าแน่นอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเมื่อเจอกับอาร์เซนอลที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่ซึ่งไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบสี่ นัดน่าจะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะ ก็ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับแต่ว่า วิงเนี่ยได้กล่าวไว้เมื่อต้นสัปดาห์ว่า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ได้แสดงอะไรบางอย่างออกมานะครับ ใน เกม FA CUP ที่เราแพ้ต่อ Manchester United นะครับเขาบอกว่ามีหลายครั้งในฤดูกาลนี้ที่เราทำผลงานได้ดีนะแต่ว่ามันไม่มีแต้มนะครับ คือทำผลงานดีแต่ว่ามันผลการแข่งขันมันไม่ดีนะครับ เอ่อเขาบอกว่ามีหลายครั้งเนี่ยที่เราทำผลงานได้ไม่ดีและไม่ถึงระดับที่ควรจะเป็น อ่าแล้วก็พูดว่ามีหลายครั้งที่ไม่ทำงานได้ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะเขาก็เป็นเน้นที่ว่าเกม everton เนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยมันเป็นเกมที่เราต้องทบทวนและพิจารณาเออจริง <laughs> แต่ว่าเราพูดคุยกันหลังเกมที่เราเจอแมนยูเนี่ยมันก็มันน่ามันน่าผิดหวังนะที่เราแพ้ในลักษณะนั้นนะครับเจอหัวแตงโมหม่งไปเนาะ แต่เราอะก็มาวิเคราะห์การเล่น เอ่อและดูว่าที่ Old Trafford เนี่ยเรามีหลายอย่างที่มันดีนะ positive นะครับ เราป้องกันได้ดีสร้างโอกาสได้ดีและมันก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาบอกว่า เอ่อหวานอมขมกลืนเนี่ยซึ่ง เราต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้แล้วก็เอาข้อดีของเราเนี่ยไปใช้กับอาร์เซนอลนะครับนี่คือที่วิงเขาบอกไว้นะ โดยรวมแล้วเนี่ยเราได้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพศักยภาพ ในฤดูกาลนี้นะผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงแมตช์แมนเชสเตอร์นะและตอนนี้เราต้องหาวิธีที่เราจะได้ผล การแข่งขันที่ดีกลับมานะครับมัน เออมันง่ายนะครับที่เราจะชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดนะครับเมื่อเรา คือการยิงประตูไม่ได้เนี่ยหรือว่าคุณยิงประตูได้ในในทุกสัปดาห์มีโอกาสมากมาย ในแดนฝั่งตรงข้ามนะครับ ข้อผิดพลาดในการป้องกันเหล่านั้นเนี่ยจะถูกมองข้ามไปบ้างก็ได้คือ คืออย่าไปแบบจับผิดเยอะอะไรเงี้ยนะเขาที่เขาพูดนะคือให้มองมองข้ามไปเราก็มีข้อดีของเราเยอะอยู่ นะครับแต่ว่ามันผลลัพธ์มันไม่ดีเนาะ การทำงานหนักในการฝึกซ้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับวิงบอกไว้ คือเขาบอกว่าทุกคนในทีมเนี่ยพร้อมที่จะยกระดับการเล่นเนี่ยเพื่อ หนีการตกชั้นนะครับ ต่อนะครับก็คือวิงเนี่ยเขาก็บอกว่าคือ ทุกคนในทีมเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกในพรีเมียร์ลีกนะครับ เขาก็เน้นว่าการฝึกซ้อมอย่างหนักมันเป็นสิ่งสำคัญนะสำหรับ เลสเตอร์นะครับ เขาบอกว่าการที่เราเนี่ย บุกยิงโจมตีคู่ต่อสู้เยอะเนี่ยมันจะช่วยลดให้เราเสียประตูน้อยลง นะครับสำหรับกองหลังนะ อันเนี้ย ผมไม่ผมเห็นแล้วก็บุกเยอะนะ <laughs> แต่เราก็เสียประตูเยอะนะ นะครับเนาะเออแม่ง มันไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ นั่นกันนะ ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลนะครับ วิงยังบอกว่าการปรัชญาของผู้จัดการทีมเนี่ยรุทเนี่ยเขาจะเน้นถึงความสามัคคีนะครับแล้วก็ ให้เราต่อสู้กับความกดดันนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องผลักดันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงการฝึกซ้อมนะครับ เตรียมตัวให้ดีสำหรับการแข่งขันนะครับเขาว่าเขาเชื่อว่าการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเนี่ยมี แล้วก็ ความตั้งอกตั้งใจเนี่ยเป็นทีมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับใน มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายนะแต่ว่าเราต้องทำสิ่งนี้มันเกิดนะครับอันนี้ คือสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับจากเมสเสจจาก แฮร์รี่วิงนะครับก็ อ่ะสุดท้ายแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับก็ พรุ่งนี้ แน่นอนมีเซอร์ไพรส์เชื่อผม นะครับ ยิ้ม รักนะจุ๊บๆเลยนะพรุ่งนี้นะสามแต้มเลยนะได้โปรด <laughs> โอเคสวัสดีครับ
The city's waking, hear the sound. The streets are buzzing, hearts beat loud. Under floodlights, we take our stand. Leicester's pride across the land. Every heartbeat, every breath. Pushing forward, no regrets. Side by side, we own the fight. Tonight's the night we shine so bright. Hear the voices, feel the sound. The whole town shaking, stadium loud. One team, one fight, one dream. Tonight, let's make this moment shine so bright. Come in, Leicester, we are here for you. Hearts are beating, painted blue. We are chanting, we believe. Tonight's the night we claim our dream. The roar is rising, hear the call. We stand together, never fall. Leicester City, we're with you. Victory's ours, we'll break through. Boots on the ground, the battle set. No regrets, no time for rest. Pass it forward, take the lead. This is our time, we will succeed. The crowd is shaking, feel the rush. Every heartbeat fuels the push. Under lights, under stars, Leicester's fire takes us far. Hear the voices, feel the sound. The whole town shaking, Stadium loud, one team, one fight, one dream tonight. Let's make this moment shine so bright. Come and Leicester, we are here for you. Hearts are beating, painted blue. We are chanting, we believe. Tonight's the night we claim our dream. The roar is rising, hear the call. We stand together, never fall. Leicester City, we're with you. Victory's ours, we'll break through. Yeah, we fight, we push, we bleed. Every tackle, every speed. No defeat, we take the heat. Tonight's the night we can't be beat. Crowd's electric, feel the bass. We're all in, no time to waste. Leicester's pride, we own this space. One more goal, let's set the pace. Hands up high, the stars align. We are Leicester, we will shine. Through the struggle, through the fight. We're the kings of blue and white.